ทุกคนสวัสดีค่ะ ก็เป็นวันว่างๆสบายๆนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะ ก็พี่ขุนก็ไปออฟฟิศค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่วันวันวันที่สองกันยายนนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ขุนครบรอบ ห้าสิบห้า ปีนะคะ วันนี้ไอก็ คิดว่าไอจะทำขนมรอเขานะคะ แต่ว่าไอจะไม่ได้ทำไม่ได้ทำเค้กที่แบบว่ามีหน้าเค้กสวยๆนะคะ ไอก็จะทำขนม เป็นเค้กแอปเปิลนะคะ แต่เป็นเค้กที่ไม่ได้มีหน้านะคะ เราจะเอาแอปเปิลที่เราเก็บมาเมื่อวันก่อนนั่นแหละค่ะ วันที่ไอไปซื้อกางเกงนะคะ ก่อนที่จะไปงานศพของปู่แบงค์นะคะ ไอซื้อกางเกงสีดำเนาะ ทีนี้ก่อนที่จะไปอ่ะวันนั้นไอก็ได้คุยกับพี่ขุนนะว่าแบบเธอใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว เธอ wishing อะไรไหมปรารถนาอยากได้อะไรพิเศษไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติเราจะถามกันอย่างนี้อยู่แล้วในช่วงเทศกาลสำคัญอะไรเงี้ยค่ะ โอกาสสำคัญแกก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะได้ สาหร่ายสไปรูริน่าที่มันเป็นแบบผงแกจะเอาไว้ชงดื่มเพราะว่าพี่ขุนจะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยไอก็บอกโอเคได้เลยอะไรเงี้ยค่ะไอก็ตั้งใจว่าวันอาทิตย์นะคะไอจะออกไปซื้อของไว้เซอร์ไพรส์แกหรืออาจจะไม่ได้ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะก็คือเป็นของเอาไว้ให้เขาในวันในวันคล้ายวันเกิดอะไรเงี้ยแต่พอแต่พอไอออกไปซื้อกางเกงอ่ะไอก็ลองกางเกงก็ให้พี่เขาอ่ะเอ่ออยู่รอแล้วก็ช่วยช่วยดูด้วยว่ากางเกงตัวไหนที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยปรากฏว่าในช่วงระหว่างที่ไอเข้าไปไปลองกางเกงอ่ะพี่แกก็ไปหยิบกางเกงมานะคะแล้วก็ลองสวมดูแล้วนี้ปรากฏว่าเขาชอบกางเกงตัวนั้นเขาก็เลยแบบพอไอออกมาแล้วคนขายเขาก็ดูแล้วว่าเออกางเกงตัวนี้มันเหมาะสมกับไอนะอะไรเงี้ยเขาก็หันมาบอกเออเออที่รักมาดูด้วยมาดูกางเกงฉันด้วยสิอะไรแบบอ้าวเธอก็ลองกางเกงเหรออะไรเงี้ยไอก็มองเออสวยดีอะไรเงี้ยเข้าเข้ารูปแบบพอดีเลยเขาบอกว่า darling เออซื้ออันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้ได้หรือเปล่าเขาบอกงี้เอาอันนี้แหละไอก็บอกได้ได้อะไรเงี้ยทุกคนเออก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำขนมไอก็จะพาทุกคนดูดอกกล้วยไม้นะคะกล้วยไม้ของไออ่ะมันบานตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าใครจำได้ไอเคยถ่ายช่วงประมาณตุลาพฤศจิกายนนี่แหละของปี สองพันยี่สิบ ดอกกล้วยไม้พวกนั้นยังไม่ร่วงโรยค่ะทุกคนอันนี้ไม่ได้พูดโกหกนะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยว กิ่งนี้ก็เป็นกิ่งที่บานตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ นี่มันบานจะครบปีแล้วค่ะทุกคนอันนี้กำลังจะร่วงค่ะพอมีก้านใหม่เนี่ย งอกขึ้นมานะคะอันนี้จะเป็นเป็นก้านดอกอีกก้านหนึ่งที่เพิ่มที่งอกขึ้นมานะคะเขาดอกก้านเก่าเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบโรยลาไปนะคะแต่ซึ่งก็ยังสวยงามอยู่มากๆนะคะตรงนี้จะย้อนแสงนิดนึงส่วนต้นกลางนี้ร่วงไปเยอะแล้วค่ะเหลืออยู่แค่ดอกเดียวนะคะส่วนต้นนี้ร่วงหมดแล้วค่ะร่วงหมดแล้วนะคะ แต่ไอแอบเห็นนะคะต้นนี้นะคะกำลังงอกกิ่งใหม่ขึ้นมาค่ะ ก้านดอกก้านใหม่ตรงนี้ค่ะ อ่า ต้นนี้ยังยังบานฉ่ำอยู่ต้นนี้อาจจะบานทีหลังเขานะคะอาจจะบานทีหลังเขาอาจจะมาบานช่วงประมาณ น่าจะประมาณคริสต์มาสปีที่แล้วนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะอันนี้กิ่งนี้ก็ของปีที่แล้วเหมือนกันช่วงปลายปีค่ะเนี่ยช่วงปลายปีนะคะ ส่วนกิ่งนี้เนี่ยคือจากเดือนตุลานั่นแหละค่ะตุลาสองพันยี่สิบนะคะ ตัวนี้ก็เฉาไปแล้วนะคะ อือฮึ ไออะไม่ค่อยได้ดูแลต้นไม้ดอกไม้เลยทุกคน คือปล่อยตามมีตามเกิด คือรดแต่น้ำอย่างเดียว ไอไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้เติม ไม่ได้เติมธาตุอาหารให้เขาเลยนะคะ แต่เขาสวยมากนะคะ ดูกิ่งนี้ กิ่งนี้จะเป็นต้นนี้จะเป็นพันธุ์เล็กหน่อยนะคะ เป็นพันธุ์เล็กหน่อยนะคะ จะเห็นว่าไซส์เขาจะเล็กกว่า แล้วก็ต้นเขาก็จะเล็กกว่านะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ซึ่งไอมีไว้ในครอบครองเป็นน่าจะสิบปีแล้วล่ะ มันจะเห็นว่าต้นมันจะเก่ามากแก่มากเนี่ยค่ะ ทุกคนดู อันนี้ไม่สมบูรณ์นะ แต่ก็พยายามที่จะออกดอกให้นะคะ ตัวนี้จริงๆต้องตัดทิ้งนะคะ ตัวนี้ต้องตัดทิ้ง ทุกคนดูพริกค่ะ ไอไม่ได้แยกปลูกเพราะกะว่าจะให้มันอยู่ตามมีตามเกิด มันออกผลเฉยเลย ออกผลเฉยเลยค่ะเนี่ย งงมากนะคะ งงมาก พริกตัวนี้น่าจะเป็นพริกที่ซื้อมาจากพี่คนไทยที่อยู่ที่เมืองบ่อแบ้นะคะ ไอซื้อมาสอง คือซื้อมากระถางหนึ่งก็คือกระถาง กระถางหนึ่งแล้วไอมาแยก เพราะมันมีสองต้นนะคะ ทีนี้ทุกคนดู ปีนี้คือ เอ้า ปีนี้คือไอได้กินพริกค่ะ ตอนซื้อมาก็คือยังไม่ได้มีดอกมีผลอะไรนะคะ ก็คือไอก็มาเลี้ยงเขา มาเลี้ยงเขาไว้จนออกดอก พวกนี้คือเขาก็รับฮอร์โมนนะ ส่วนตัวนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงที่ซื้อจากน้องคนไทยที่เขามีสวนนะคะ เขาชื่อน้องอะไร ลืมชื่อเฉยเลย น้องปาล์มหรือเปล่านะ ทุกคน แล้วจะบอกว่ามันไม่สุกสักทีอ่ะ เพราะว่ามันต้องการแสงแดด ต้องการความอุ่น แต่ตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็นแล้วค่ะ อย่างวันนี้ตื่นมาก็ สิบเอ็ด องศา เดี๋ยวไอจะรดน้ำไว้เนาะทุกคนเนาะ เลี้ยงไว้ค่ะ แต่ว่าอีกสักหน่อยก็ต้องเอาเข้าบ้านแล้วเนี่ย เพราะดูว่าเขาน่าจะเฉาความเย็นนะคะ ก็ตอนนี้ไอเตรียมของทำขนมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังละลายเนยอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปปอกแอปเปิลกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไอให้ดูนะว่าไอมีอะไรบ้างอยู่ตรงหน้าไอเนี่ย <laughs> แต่ก่อนอื่นต้องเดี๋ยวไปใส่เสื้อกันเปื้อนก่อน ส่วนประกอบสำคัญนะคะ ก็จะมีนม มีไข่นะคะ มีผงฟู แล้วก็น้ำตาลวานิลา แล้วก็แป้งสาลีนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็เนยละลายค่ะทุกคน อันนี้ยังไม่เย็นนะคะ ต้องปล่อยให้เย็นก่อน อีกส่วนประกอบหนึ่งที่เราจะเอาไปผสมในแอปเปิลนะคะ ก็จะมีอ่าอันนี้คือเปลือกมะนาวที่เราขูดฝอยไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคาเดมุมมาค่ะ ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าอะไรนะทุกคน ไอไม่แน่ใจจริงๆกระวานหรืออะไรสักอย่างนะคะ ไออาจจะพูดผิดนะคะ อาจจะไม่ใช่กระวานนะทุกคน เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้ไปค้นหาดูให้แล้วไอจะบอกอีกที แล้วตัวนี้ก็เป็นน้ำตาลค่ะ อันนี้ที่เราจะเอาผสมในแอปเปิลนะคะส่วนแอปเปิลเนี่ยตามสูตรใช้ประมาณสี่ผลนะคะ ผลขนาดกลาง แต่ว่าพอดีแอปเปิลที่ไอใช้มันเป็นแอปเปิลที่แบบมีตำหนิ ไอก็จะลองปอกเปลือกดูอาจจะใช้ประมาณ ห้าหก ลูกนะคะ ทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นลูกที่ไม่โตมากนะคะ อันนี้ไอถ่ายใกล้มันก็เลยดูเหมือนโตนะคะ เดี๋ยวพอเรา ปอกเปลือกนะคะ ทุกคนเราก็จะทำเป็นแบบเป็นฝานเป็นชิ้นบางๆค่ะ แล้วก็เอาอาจจะแช่น้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ อาจจะแช่น้ำเย็นไว้ก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะมันจะลงไปอยู่ในขนมถ้าถ้าแอปเปิลมันดำก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าขนมมันต้องเอามันต้องเอาลงอบอยู่แล้วเนาะ อืม ไม่ซีเรียสนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นชิ้นบางๆเนี่ยค่ะทุกคน เราจะไม่เอาตรงใจกลางเขานะคะ อาจจะทำแบบนี้ เนี่ยค่ะตรงตรงที่เป็นใจกลางของ ของแอปเปิลมันจะมีแบบเมล็ด เราก็จะเอาทิ้งค่ะเนี่ยค่ะก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือความที่เป็นแอปเปิลพันธุ์ Discovery นะคะ เนื้อเขาก็จะมีสีชมพูปนบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของแอปเปิลนะคะ เราจะผสม คลุกน้ำตาลไว้ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ คาเดมุม ผสมไว้ก่อนเลยค่ะ สังเกตว่าเพิ่มน้ำตาลก็ดีนะ เพราะว่า แอปเปิลไหนพันธุ์นี้มันจะเปรี้ยวหน่อย จะมีรสเปรี้ยว นี่ค่ะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้เนยละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา น้ำตาลลงไปผสม พอละค่ะ เดี๋ยวจะร่อนแป้งกับผงฟูนะคะ ลงไป เอาลงไปทีละครึ่งก่อน เดี๋ยวนะทุกคนนะ เราต้องตะล่อมทีละครึ่ง ตะล่อมแป้งเข้าไป อู้หอม หอมกลิ่นเปลือกมะนาวค่ะ เวลาตะล่อมแป้งเนี่ยเราตะล่อมไปทาง ทางเดียวกันอย่างนี้นะคะ ห้ามพอตอนที่ใส่แป้งห้ามตีนะคะ ทุกคน คืออาจจะตีได้ประมาณสิบวินาทีมากสุดนะคะ ได้ความเนียนประมาณนี้นะทุกคนนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ตามสูตรเนี่ยนะคะเขาจะใช้ฟอร์มเอ่อยี่สิบสี่ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร แต่ไออ่ะไม่มีนะคะ ไอมีแค่ ยี่สิบ แล้วก็ตัวนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นวันนี้ขนมของไอมันก็จะมีความความหนาที่แบบไม่ไม่ไม่ค่อยจะหนามาก เออโอเค คือมันอาจจะแบบดูไม่ไม่ฟูมากแต่จริงๆด้วยความที่ฟอร์มของเราอะ <laughs> เนาะทุกคนเนาะนี่แหละเขาบอกทำขนมมันก็ต้องมีครบทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไอขออนุญาตกวาดกวาดออกก่อนนะ ปาดขนมนะ ถามว่าทำไมไม่ใช้ฟอร์ม ยี่สิบ เซนติเมตรใช่ไหมคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เพราะว่ามันจะทำให้ขนมอ่ะหนามาก แล้วก็เวลาอบอ่ะมันมันจะ คือจะไม่รู้ว่าถ้าใช้เวลานานเกินไปขนมด้านหน้าอาจจะไหม้ข้างในอาจจะแบบ ไม่ไม่สุกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไอก็เลยเลือกที่จะใช้ฟอร์มใหญ่กว่า แต่ว่าเราก็ลดเวลาการอบลงนะคะ แต่ขนมเราก็จะไม่หนาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบบางมากนะคะ มันก็จะดูไม่สวยอะเนาะ อืม แล้วสูตรนี้ใช้แป้งใช้แป้งนิดเดียวเอง สองเดซิลิตรกว่านะ สุดท้ายนะคะ เราก็เอาแอปเปิลที่เรา คลุกน้ำตาลแล้วก็ คาเดโมมาไว้นะคะ เอาไปยัดลงนะคะ ขนมวันเกิดของพี่ขุนนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะพยายามจัดเรียงให้ให้มันได้มากที่สุดนะคะ เอาใส่ให้หมดให้หมดเลย อืม อย่างนี้แหละทุกคน เดี๋ยวไอขออนุญาตจัดเรียงก่อนนะคะ แล้วทุกคนมาดูตอนไอทำเสร็จเนาะว่ามันมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ไอก็ติดเตาไว้เรียบร้อยนะคะ ใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันตอนสุดท้ายเลยค่ะ ทุกคนจ๋า ดูคลิปดูคลิปน้องโรสอยู่ขำนาง จะบอกว่าตอนนี้ลุ้นค่ะลุ้นนี่แหละเนาะทุกคนทำอะไรที่มันไม่ ไม่ตรงตามตามสูตรเขาอะเนาะว่าเขาให้ใช้อุปกรณ์อะไรยังไงก็ใช้ตามที่มีไงมันก็เลยบอกว่าลุ้นไงแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบว่าไอ้ทำ ขนมเค้กแอปเปิลเนี่ย ในสูตรอีกเว็บไซต์หนึ่งที่ไอไม่เคยลองเลยปกติไอก็จะมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งอะค่ะที่ไอจะทำขนมทำกับข้าวเนี่ยตามเขาตลอดแต่ว่าไอเว็บไซต์เนี้ยไอเพิ่งจะลองครั้งแรกเลย ดูดูนางก็ฟูขึ้นอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวไอว่าไออบไปสามสิบนาทีแล้วทุกคน พอดีกว่าเดี๋ยวมันจะเกรียมเกินไปค่ะ หรือเปล่า หรือมันเกรียมได้กว่านี้อีกทุกคนดูค่ะ เออสวยนะ พูดถึงแต่นะกลัวว่ามันจะ ไอ้กลัวว่ามันจะแบบแห้งเกินไปไง เพราะว่ารู้สึกว่า เดี๋ยวนะฮะ ขนมข้างล่างอะสุกแล้ว ทุกคนสุกแล้ว เราใช้ไม้ ใช้ไม้แบบ confirm ดูนะคะนี่ค่ะทุกคน เออเดี๋ยวกลับหน้ากล้อง ก็คือไอ้ตั้งตั้งนาฬิกาตอนแรกไอ้ตั้งเวลาไว้ ยี่สิบห้า นาทีตอนแรกแล้วก็อบไปต่ออีกตั้งอีก หก นาทีนะคะ แต่ว่าไอเอาออกก่อน หก นาทีก็คือสรุปก็ราวๆ สามสิบ นาทีนะคะ โดยประมาณนะคะทุกคนขนมก็ไม่เลวนะก็คือแบบเขาก็ไม่ไม่ได้แบบแบนมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวไอจะเอาออกจากฟอร์มเนาะแล้วก็เราจะหาอะไรกลบไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ขุนกลับมาก็จะเซอร์ไพรส์นางเนาะ ในที่สุดนะคะ เอาออกมาจนได้ มันติดตรงขอบเนี่ยทุกคน อือแกะกินก่อน แล้วเราก็จะกลับหน้าขนมนะคะทำอย่างนี้ ชูแวบ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นขนม เค้ก แอปเปิล พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
Åh, vad fint!
Grattis i förskott!
Tack!
<laughs> Men det var, det var inte, kanske inte så fint som det var.
Vad är, är, är det äppelpaj?
Nej, äppelkaka.
Ja, men jättefint. Ska vi fika nu?
Titta där! <laughs> Jag filmar!
Aha! Hallå!
คนไม่โกนหนวด พี่ขุนไม่โกนหนวด พี่ขุนไว้หนวด Tomorrow you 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 turn
fifty-five
fifty-five years old
years old.
and see ไว้หนวดไว้เครา
Det blir fint.
This is your
Hela.
อ๋อ
Men du får äta med mig.
Ja, det jag värmer kaffe.
Men jag måste ha te.
<laughs> โอเค
Den ser jättegod ut.
Vet inte, det här var ny recept också.
Jaha.
Mm.
Du hittar på nätet?
Ja. Den här gången med kardemumma.
Ja, jag älskar det.
Ja, jag vet. Du älskar den. ไอ้หวังว่ามันจะอร่อยเนาะ เดี๋ยวให้พี่ขุนชิม ให้เจ้าของวันเกิดชิมก่อน มารดำมารขาว โอ้ เทพขาวมารดำ ไอ้ไม่อยากนั่งตากแดด <laughs> Jag tycker det är väldigt jobbigt.
Ja, jag gillar sol.
Okej, nu provar vi.
อ่ะ
Jag vet att den är jättegod redan.
Jag vet inte.
Jo.
Det är ny recept. ลุ้นนะ
Mm.
อู้
Mycket gott.
มันก็นุ่มดีนะทุกคนนะ Det här var en äppel.
Mm. Det var väldigt gott.
อร่อย
Allvar.
Kanske man ska ha glass med. Glass till.
Mm.
ถ้ากินกับไอติมนี่ perfect เลย อืม ชอบตรงขอบขอบที่เขาแบบ มีความไหม้นิดนึงมันจะอร่อยมาก
Nej, jag måste hämta mer. Vill du ha glass?
อืม
<clears throat> Vi har väl det, va?
พี่ขุนบอกว่าฉันต้อง ฉันต้องเอาเพิ่ม <laughs> รอบนี้จะกินกับไอติม สุดยอด <laughs> ไอติมพันปี
Kan inte låta bli när du...
Lite till.
Ja.
Vi måste hjälpas åt här. Vi måste slänga annars.
Ja.
Det var från förra året tror jag. Det är bara den som jag kan göra åt dig, älskling.
Mm, det räcker.
Jag kan, jag, jag orkar inte baka tårta.
Nej, det behövs verkligen inte.
ไอบอกแกว่าไอไอไม่มีความอดทนที่จะทำทำเค้กที่เป็นเค้กจริงๆนะคะ นี่จะไว้ไหน
Well, I don't wanna be on the mic
Mm, det var gott med glass till.
with all these words that I think are right.
Det var det.
And I'm a child of details.
You break the rule now
And when I pin it, it's heads, not tails.
after you um
Don't you think I lick my wounds? Played this game
after you
Detox.
and played the fools.
detox.
Don't you think that I c'est la vie? Easy come and
Mm.
easy go. I'll go high when you go low.
So I have to finish my clip
Don't you think that I
Mm.
for today. This is what I I
c'est la vie?
I do for surprising you
Yes.
before your birthday.
Yeah. It was surprise.
This was surprise. <laughs> So jag önskar dig lycklig med allt.
And I don't wanna be out of sight.
<laughs> Och jag älskar dig.
The way I look fills me with fright.
Jag älskar det med.
Mm. Mm, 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 mm,
Mm, mm, mm.
mm, mm, mm.
Men imorgon får jag bjuda dig på någonting.
Men imorgon jag jobbar.
Well, I don't wanna be on the mic with all
Mm, du slutar tidigt.
พรุ่งนี้ไอทำงานแต่ว่าไอก็เลิกงานประมาณสี่โมงเย็น
these words that I think are right. And I'm a child of details.
พี่ขุนก็บอกว่าจะพาไปเลี้ยงข้าว
And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds?
Bye bye.
Played this game and played the fools. Don't you think that I c'est la vie?
มันเย็นฟัน
Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I